กลับมาเป็นกระแสบนโลกออนไลน์ให้ได้ฮือฮากันอีกครั้งแล้วล่ะค่ะสำหรับคุณพลอยอยู่ศรีนะคะตัวแทนลอตเตอรี่มังกรฟ้าที่ล่าสุดมีผู้โชคดีถูกลอตเตอรี่รางวัลที่1งวดประจำวันที่16กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาโดยเมื่อไม่นานมานี้นะคะทางคุณพลอยเพิ่งได้ทำพิธีแก้บนไปเมื่อช่วงเดือนมกราคมหลังมีผู้โชคดีนะคะถูกรางวัลที่1เช่นเดียวกันซึ่งในครั้งนี้นะคะถือเป็นครั้งที่3ในการทำพิธีแก้บนหลังจากที่คุณพลอยได้ขอพรต่อศาลพระพรหมแล้วก็ไอ้ไข่ให้มีผู้โชคดีถูกรางวัลที่1กับตนเองโดยในครั้งนี้นะคะคุณพลอยได้ทำพิธีแก้บนด้วยการรำถวายไปเมื่อวันที่ 17 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาณศาลพระพรหมสำนักงานมังกรฟ้านะคะพร้อมเปิดเผยถึงความรู้สึกเราก็กระแสตอบรับของประชาชนนะคะในการสั่งซื้อลอตเตอรี่ออนไลน์กับทางมังกรฟ้าซึ่งถือเป็นธุรกิจแพลตฟอร์มน้องใหม่ที่กำลังได้รับกระแสตอบรับเป็นอย่างดีในช่วงโควิด -19 นี้อีกด้วย
พอดีว่ามีลูกค้าถูกรางวัลที่ 1ค่ะพลอยก็เลยต้องมารำแต่ก่อนหน้านี้ก็มีลูกค้าถูกรางวัลที่ 1มาละ2คนซึ่งพลอยมารำเนี่ยก็เพราะว่าพลอยอ่ะได้บนบานศาลกล่าวไว้ยกมือท่วมหัวไว้ว่าขอให้มีคนถูกรางวัลที่ 1นะแล้วเดี๋ยวพลอยอ่ะจะมารำให้ตรงนี้โดยการรำเดี่ยวโดยที่ไม่มีคนแล้วก็ไม่จ้างใครเลยรำเดี่ยวแกะเนื้อเองแล้วก็ทำเองทั้งหมด ก็เลยพอมีรางวัลคนถูกปุ๊บมันก็แบบ เฮ้ยต้องรำจริงๆเหรอแล้วพอมารำปุ๊บก็ผ่านไปก็มีคนถูกอีก แต่ก่อนที่ถูกรอบ2เนี่ยพลอยบอกไปว่าพลอยจะรำมโนราให้ ก็มีคนถูกรางวัลก็เลยแบบเอ้ยได้รำอีกแล้วแล้วเนี่ยรอบเนี้ยก็คือแบบเมื่อวานอ่ะกรี๊ดลั่นรถเลยคือมีคนถูกรางวัลอีกแล้วอ้าวรำอีกจ้ะก็เลยบอกว่าต่อไปนี้ถ้าถูกอีกก็คือรำทุกงวด ทุกงวดแน่นอนแบบนี้ค่ะประมาณนี้ ใช่ค่ะพลอยบนไว้ว่าขอให้มีรางวัลที่ 1เกิดกับลูกค้าที่ซื้อมังกรฟ้า คือเราต้องการให้ลูกค้ามีกำลังใจแบบ เฮ้ย มีความหวังมีความรู้สึกที่แบบเฮ้ยมีคนถูกรางวัลน่ะแบบประมาณนี้ค่ะถึงแม้ว่าลูกค้าหลายๆคนจะไม่ได้ถูกรางวัลที่ 1แต่ลูกค้าก็ยังถูกรางวัลไม่ว่าจะเป็นเลขนู้นเลขนี้อะค่ะก็ยังมีการถูก ตอนนี้เหรอก็รู้สึกอยากรำทุกงวดเลยค่ะก็ไหว้ทุกครั้งก็จะบอกตลอดก็คือ มันก็เป็นความเชื่อเนาะแบบว่าพลอยเป็นแบบคือสายนี้แล้วอะมูเตลูมากๆเลยก็จะมีความเชื่อแบบว่า มันเป็นแรงยึดเหนี่ยวอะทำให้เรารู้สึกว่า เรามีโฟกัสมีเป้าหมายขึ้นแล้วเราก็เลยรู้สึกเฮ้ย ถ้ามีลูกค้าอีกถูกอีกรางวัลที่ 1พลอยก็รำอีกรำอย่างนี้ทุกงวดแน่นอนแบบเปลี่ยนชุดเรื่อยแกะเพลงใหม่เรื่อยๆแบบนี้ค่ะตั้งแต่วันที่ลูกค้าถูกวันที่ 16 ธันวานะคะก็นับจากวันนั้นอะจากที่มังกรฟ้าไม่ได้มีชื่อเสียงอะไรแล้วก็ไม่ได้มีลูกค้าที่ มีความแบบเอ้ยได้ตังค์จริงหรือเปล่าหรืออะไรยังไงพอวันที่16ปุ๊บเราแบบ เงินไปให้ลูกค้าอะไรแบบนี้ค่ะปรากฏว่าลูกค้าก็มีความเชื่อมั่นในระบบแพลตฟอร์มของเรามากขึ้นก็แห่กันมาซื้อรางวัลกันแบบเยอะมากแล้วพอรอบ2มีลูกค้าถูกรางวัลที่1อีกลูกค้าก็แห่กันอีกแล้วก็รอบนี้อีกเนี่ยหนูก็คิดว่าลูกค้าน่าจะแห่กันมาอีกค่ะถือว่าตอนนี้ success ไหมถ้าสำหรับพลอยนะคะพลอยคิดว่ามันมาได้แค่ 60% เองคิดว่าเราต้องการพัฒนาระบบแพลตฟอร์มของเราเนี่ยให้ดีขึ้นยิ่งกว่านี้ให้มีความ พึงพอใจกับลูกค้าเรามากกว่านี้อีกค่ะตอนนี้หรอที่ยังขาดแล้วพลอยมองว่าเป็น พวกเกี่ยวกับ ตัวเลขที่แบบถ้าเราเปิดรับสแกนเพิ่มอีกเนี่ยอาจจะทำให้ลูกค้ามีตัวเลขให้เลือกเยอะขึ้นแบบบางคนเขาเข้ามาถึงอ่ะก็เลขนี้หมดแล้ว เราเข้าใจนะคนเขาจะชอบเลขดังๆกันแบบเลขนี้หมดแล้วเอาเลขนี้หมดแล้วเราก็อยากมีเลขเข้ามาเพิ่มก็เลยอยากแบบ ให้คนมาร่วมสแกนกับเรากันเพื่อที่ว่าจะได้แชร์เลขแชร์เลขกันได้หลายๆคนค่ะเป็นแพลตฟอร์มยุค 5G เลยนะคะเป็นระบบแพลตฟอร์มที่คุณสามารถเลือกลอตเตอรี่ได้ผ่านมือถือโดยที่นอนอยู่บ้านอ่ะฉันหลับเลยฉันหลับเลยตี 4สะดุ้งตื่น กดเลยกดเลือกเลขได้เลยกดเลือกเลขปุ๊บคุณสามารถที่จะไม่ต้องเดินออกไปข้างนอกแล้วก็แบบ ห่างไกลโควิดเรามาทำตอนที่มันมีโควิดเนี่ยแหละเราก็เลยมองว่าเอ้ยโควิดมันทำให้คนห่างไกลกันเราก็เลยมาใช้แพลตฟอร์มนี้ในการทำแล้วเวลาลูกค้าถูกรางวัลนะคะก็มี SMS ไปแจ้งบอกอีกว่า คุณถูกรางวัลนะตอนนี้นะคะในระบบมังกรฟ้าคือถ้าจะบอกว่าเรามาทำมาตั้งแต่แรกเนี่ยคนก็ยังไม่ค่อยเข้าใจในระบบแพลตฟอร์มที่มันเป็นยุคใหม่จริงๆเลยทำให้เวลาพลอยไปสื่อสารกับเขาว่า เอ้ยมาร่วม ด้วยกันไหมแบบเนี้ยเขาก็จะ ยังไม่เชื่อมั่นเราแต่ว่าตอนนี้ก็มีกลุ่มที่เป็นผู้พิการแผงลอยจักรยานอะไรอย่างเงี้ยค่ะเข้ามาร่วมกับเราด้วยเพราะว่าเราพยายามบอกเขาสอนเขาว่าทำแบบนี้สิทำแบบนี้สิ ถ้าอยู่แบบนี้มันไม่ได้เหมือนเดิมนะคือพยายามให้เขามีรายได้เพิ่มมากขึ้นนะคะแล้วเพราะเราเข้าใจว่าผลกระทบของโควิดอ่ะมันกระทบไปทั้งหมดตั้งแต่ ข้างบนจนถึงรากหญ้าทั้งหมดเลยแต่ว่าถ้าพลอยจะไปช่วยทั้งหมดมันก็ทำไม่ได้
และสำหรับใครที่สนใจนะคะสามารถหาซื้อลอตเตอรี่ผ่านทางตัวแทนจำหน่ายลอตเตอรี่มังกรฟ้าทั่วประเทศ หรือจะสอบถามรายละเอียดและก็ข้อมูลเพิ่มเติมนะคะได้ที่ Facebook Fanpage ของมังกรฟ้าแม่พลอยครัวอยู่ศรีและก็ที่ Line ID นะคะ @ploylotto ได้เลยนะคะ